สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเที่ยวเบาๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราย้ายกันมาอยู่ที่ NOVOTEL เมืองทอง ชื่อเต็มเขาคืออะไรนะ
เออจริงๆก็บอกว่าเป็น NOVOTEL Impact
อ่าฮะ เนื่องจากเรามีภารกิจแถว Impact นิดนึงนะคะ เราก็เลยย้ายมานอนที่นี่กันเลย เดี๋ยวพา room tour กันดีกว่าค่ะ ค่ะ รอบนี้นะคะ เราจองมาเป็นเตียง twin ก็มีสองเตียง ซ้ายขวาก็ใหญ่อยู่นะ นุ่มด้วย เฮ้ย ความ Novotel เนอะส่วนใหญ่มันโอเคอยู่แล้ว แล้วก็คือนอนได้นี่ ปลายเตียงเราจะมีทีวีอยู่หนึ่งจอ แต่ว่าไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยค่ะ โอเค เราเข้าห้องมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอห้องน้ำก่อน มุมนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่นะคะในมุมห้องน้ำนะคะ และเห็นเราในกระจก <laughs> ก็จะมีจุดสำหรับอ่างล้างมือนะคะ ก็จะมีครบให้ของ amenity ก็มีครบทุกอย่างนะจ๊ะ ห้องน้ำก็จะถูกแยกเป็นโซนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น toilet ค่ะ เลิศเลิศมีสายชำระนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมุมห้องอาบน้ำจ้า มี rain shower ด้วยนะคะ ของใช้ก็จะใส่เป็นขวดปั๊มติดผนังไว้ค่ะ แล้วมุมนี้นะคะจะเป็นม่านไฟฟ้า เรียกถูกใช่ไหม
ถูกถูกค่ะ
<laughs> เป็นม่านไฟฟ้านะคะ มันเปิดจากในห้องน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไอ้ รับแสงรับแสง ประมาณนี้ มุมในสุดนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าจ้า มีผ้าคลุมมีเตารีดนะคะ แล้วก็มีของใช้ มี slipper ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มุมนี้นะคะ จะเป็นมุมมินิบาร์นะคะ มีชากาแฟ มีกาน้ำร้อน มีตู้เย็น น้ำดื่มให้อีกสามขวดนะคะ ชอบตรงที่มุมหัวเตียงอะค่ะ มีเหมือนชั้นยื่นออกมาให้เราวางของได้ด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากค่ะ นี่ค่ะ ห้องเรานะคะ มุมนี้จะเป็นมุมโซฟานะคะ ให้เอกเขนกกันด้วยค่ะ แล้วก็มี take view เป็น building ล้วนๆของวิวเมืองทองธานีนะคะ ส่วนนี้นะคะห้องเรานะคะจะมี welcome food จ้า แล้วก็จะมีขนมเค้ก ใส่เก่งติ่มซำอะนะคะ น่ารักมาก จังหวะช่วงนี้เป็นฮาโลวีนนะคะ เขาก็จะมีเป็นช็อกโกแลตรูปฮาโลวีนให้เราด้วยนิดนึง แล้วก็ type ห้องที่เราจองมานะคะ เราจอง standard ใช่เปล่าเฮีย
อืม
อ่า เราจองเป็นห้อง type standard standard มานะคะ จากสิทธิ์ member ของ Accor นะคะ เราก็เลยได้อัปเกรดห้องมาเป็น อะไรนะ
พรีเมียร์รูมครับ
<laughs> จำชื่อไม่ได้ เป็น premier room นะคะนั่นแหละ โดยสิทธิ์ member นะคะ ห้องนี้นะคะจองมาในราคา คนจ่ายตังค์
อ๋อสามพันกว่าบาทฮะจำตัวเลขไม่ได้
ค่ะ สามพันบวกบวกประมาณ แต่ว่าไม่รวมอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวขอดูสภาพก่อนนะว่าจะตื่นเช้าไหวหรือเปล่า ถ้าไหวเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเช้า แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ Morning ค่ะทุกคนรับแดดรับวิตามินแต่เช้า ความหิวเนาะก็เลยต้องตื่นลงมากินข้าวเช้ากันนะคะ คือห้องอาหารเขาใหญ่อยู่นะ แต่ว่าคนเต็มห้องอาหารเลยห้องอาหารเลยดูแบบเล็กลงไปเลย อันนี้ก็คือเดินไปตักมาแล้วนะคะ ได้หนึ่งรอบค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหตุจากว่าโต๊ะมันเล็กเนาะเราก็เลย ตักมาก่อนกันนะคะหนึ่งรอบนะคะ ก็คือรายอาหารก็มีครบนะ มีอาหารไทย มีอาหารฝรั่งนะคะ มีซุป มีข้าวต้ม ก็คือครบทุกอย่างตามมาตรฐานอาหารเลย เมื่อกี้ชอบตรงที่มีติ่มซำ เข่งติ่มซำคือเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงขอตัวไปกินมื้อเช้าก่อนนะคะ